โอเควันนี้นะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับซึ่งอัปเดตเนี่ยจะมาภายในวันเสาร์ใช่ไหมอ่ะ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคือมันก็ใกล้เข้ามาแล้วนะช่วงวันเสาร์เนี่ยผมจะบอกอะไรให้ก็คือจะมีอีเวนต์ลับเนี่ยเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าฟาดที่คุณเจนโดจะคลั่งดิสโก้ฟรีหรือว่าภูเขาไฟระเบิด หรือดาวบาวที่แบบ ชื่ออะไรดาวบาวใช่ไหมคุณเจนโดลอยได้อะไรเงี้ยโกโจซาโตรุโอ้โกเมงอะอาบานาย <laughs> ก็แล้วแต่นะครับซึ่งวันเสาร์ตอนอัปเดตเนี่ยผมมั่นใจว่ามันต้องมีอะไรบ้างข้างแน่นอนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะครับเราเตรียมผลไม้ที่เราชอบ <laughs> เพื่อจะให้ไปติด สถานะเหล่านั้นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยสวนของผมก็คือมีเจ้าอันใหญ่อันนี้นะ คืออันใหญ่อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยิ่งยวด <laughs> ยิ่งยวดด้วย4 5 6นะเอาอยู่ไหนละมาให้อ๋ออยู่อีกรหัสหนึ่งนะครับอีกรหัสหนึ่งเอาไปแกล้งเพื่อนอยู่แล้วก็มีเจ้าอันนี้ด้วยเจ้าเซเลเชียลนะครับนี่อันนี้ดูโอ้โห ไปโชว์ให้เห็นก็คือขึ้นไปข้างบน ดูนี่ดู <laughs> คือซูมไม่ได้อะนี่คือแบบองุ่นนะ ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่องุ่นสีเรียกว่าเบอร์รี่นะครับจำพวกเบอร์รี่นะครับชื่อเต็มคือเซเลติเบอร์รี่นะครับตัวนี้เป็น เบอร์รี่มืดนั่นเองนะครับประสบความสำเร็จไปหมดแต่ว่าครับ candy ก็ สำเร็จเรียบร้อยแน่150แต่ว่าโดนขโมยไป <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่แบบตามมานะเจ้า candy รหัสที่มี6ต้นเนี่ยคือโดนขโมยไปนะครับ150กิโลแต่วันนี้เรานะครับผมเนี่ยไปฟาร์ม Master Sprinkler เนี่ยมาเยอะมากๆเลยครับ5อัน5รอบ <laughs> 5 อัน 5 รอบวันนี้มาเราจะมาหา candy 200 กิโลกันนะครับไม่รู้นะว่าได้ไหมแล้วก็คลิปนี้ตอนนี้เนี่ย5โมงนะไม่รู้ว่าจะได้ลงไหมนะสำหรับประมาณ3ทุ่มถ้า3ทุ่มไม่มีลงก็ลงตอนเช้านะครับมาวันนี้เต็มที่นะครับเราจะหา candy 200 กิโลกันโอเคก่อนอื่นใดนะครับเดี๋ยวเราไปในรหัส candy กันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปคุยกันต่อโอเคมาเรามาในรหัส candy แล้วนะครับรอบแรกเนี่ยเสียดายนิดนึงนะก็คือไม่ได้เข้ามา2วันแต่ว่าไม่ได้เก็บเจ้าข้างตรง candy นี้ก็ทำไม่ได้นะไม่งั้นมันตุ้มแล้วมันไม่มีอะไรโตนะครับโอเคอ่ะเราต้องเก็บให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องออกเกมนะครับตอนนี้เนี่ย5:04 น.นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวมาอีกทีนึงประมาณ5:40 นนะครับออกเกมสัก30กว่านาทีนะฮะแต่ว่าเก็บ ให้หมดเลย <laughs> ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยเก็บด่วนเก็บด่วนเรามีหลายรอบนะวันนี้จนกว่าจะได้200กิโลนะครับผมจะทำจนกว่าจะได้เลยนะครับมีเยอะด้วย candy ก็มีตั้งเยอะเนี่ยนี่อันใหญ่อยู่แต่ว่ายังไม่พอใจนะเอาออกเลยไม่พอใจไม่พอใจถือว่าเล็กอยู่ โอเคถือว่าเก็บครบเนาะ เอาไปขาย โอเคแล้วก็เดี๋ยวออกเกมเลยนะครับขายเสร็จออกเกมเลย หมื่นล้าน เยอะมากโอเคเดี๋ยว35นาทีครับเจอกัน 5:40 ครับผม see you ครับส่วนใครที่อยากจะรู้วิธีนะครับกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยโอเคเจอใหม่ช่วงหน้าโอเคครับตอนนี้ 5:30 แล้วนะครึ่งชั่วโมงดูซิได้ไหมครึ่งชั่วโมงโอเคตัดมาในโน้ตบุ๊กนะครับฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปปักสปริงเกอร์ทุกอย่างรอแมวมานอนปักทุกชนิดลงไป ปักทุกชนิดลงไปmaster เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า master มีน้อยปักปุ๊บจะได้เข้าเกมเลยนะครับนอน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 โอ้โหไม่นอนโอ้นอน เอาซื้อขอซื้อนะครับนอนตัวหนึ่งโดน2 3ต้นไม้2ต้นไม้โอเคไม่เป็นไรเรามีเยอะนะครับบัมเดี๋ยวรอบหน้าให้นอนเยอะๆดีกว่าโอ้โหเป็นไงโอ้ได้แล้วครับอันนึงฮะเก็บไว้เก็บให้หมดนะครับเพราะว่าถ้านานกว่านี้เนี่ย candy เราอาจจะแบบเกิดใหม่นะครับพอเกิดใหม่ปุ๊บมันอาจจะได้น้อยลงนะครับไม่เป็นไรเจ้าสปริงเกอร์อันนี้คือไว้ใช้รอบหน้าได้นะครับโอ้ยังมีอันนึงที่อันใหญ่อยู่แต่ว่าไม่พอใจ <laughs> มันก็ใหญ่เนี่ยอันนี้แต่ก็โอเคเก็บไว้อันนึงนะครับ โอเคไปต่อรอบที่2เดี๋ยวเจอกัน6:10 นาทีโดยประมาณโอเคครับตอนนี้ 6:09 นาที 6:10 นาทีแล้วนะครับเหมือนเดิมเข้ารหัสเราตามไปโอเคมาอยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับนอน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 โอ้โหวิ่งผ่านนอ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 นโอ้โหวิ่งผ่านโอ้ยวิ่งผ่าน <laughs> วิ่งผ่านหมดเลยโอ้โหวิ่งผ่านมาแล้วนอนโอ้เหลือจะเชื่อนี่ master นะครับอยู่ได้10นาทีนะครับเพราะฉะนั้นแปะไปรอบก่อนก็ถือว่าใช้น่าจะใช้ได้นะรอบนี้ <laughs> หวังว่าแมวจะมานอนนะครับเข้ามาข้างในตัวหนึ่งนอนหลับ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  โอ้ โอเคโอเคเมื่อกี้มีน้องแมวนอนแล้ว น้องแมวนอนตรงกลางเลยครับนี่โอ้ <laughs> น้องแมวนอนตรงกลางเก็บอันที่โตขึ้นมาเล็กๆน้อยๆ ตัดโอ้ตัดทิ้งไม่ทัน <laughs> โอเคตรงกลางโอ้โหเรียบร้อยครับอันนี้คือนอนตรงกลางเลยนะเป็นไง ได้ไหมโอ้ได้มาหนึ่งอันเล็กโอ้ไม่เอานะไม่ work นะอันนี้นะครับทุกสปริงเกอร์คือยังเหลือหมดนะแต่ว่าทำไมไม่ค่อยใหญ่เลยรอบนี้เนี่ย godly advanced basic เมื่อกี้ก็มีนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่ใหญ่ครับโอเครอบนี้ไม่ติดนะก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> วนกันไปที่เหลือก็เก็บนะไม่ได้ใช้เลยนะครับโอเค master ชิ้นแรกกำลังจะหมดไปแต่ไม่เป็นไรเราเหลืออีกเยอะรอบที่2ก็ไม่ได้นะครับ <laughs> เสียดาย 6:50 โดยประมาณผ่านไปแล้วประมาณ40นาทีไปต่อโอเคมาในโน้ตบุ๊กเลยทุกชิ้นเหลือนาทีเดียวนะครับน่าจะได้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราแปะใหม่แมวนอนแมวนอนรอบนี้ไม่ได้ต้องแปะใหม่โอ้แมวนอนจริงครับทุกคนแมวนอนจริงแมวนอนจริงเฉย <laughs> ไม่ต้องแปะอะไรเพิ่มเนี่ยโดนทุกต้น โอเคแล้วก็ไม่มีต้นไม้ใหม่เกิดนะครับมีต้นหนึ่งคุณโดน โอ้ <laughs> รอบนี้โอ้ได้แล้วครับอันนึงอีกอันนึงโอเค คือเก็บไปเรื่อยๆนะอันใหญ่ๆก็เก็บนะครับเก็บมาตอนนี้6 โมงใช่ไหมทั้งคืนอะ <laughs> บอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับดูไปเรื่อยๆแล้วกันผมค่อยๆเก็บอยู่นะก็คือบางอันอาจจะใหญ่นะครับเนี่ยดูดิ โอ้โหติดแบบนอนเยอะมากอ่ะเนี่ยผมน่าใช้อันนี้นะRobux เนี่ย Robux รหัสผมเองอ่ะมันสามารถทำให้เพื่อนได้ไหม ร <laughs> หัสนี้ไม่มีครับผมว่ามันน่าจะได้นะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวก่อนจะไปรอบนี้ลอง Robux ดูนะครับอันนี้คือลองดูนะเดี๋ยวรอแมวมานอนอีกรอบหนึ่งรหัสนี้มีสปริงเกอร์โอเคมี master อะไรก็เพียบโอเครอบนี้ลอง Robux ตัวเราไปอยู่หน้าป้าย Robux โอเคตอนนี้ตัวผมนะครับเตรียมซื้อ Robux นะไม่ต้องย้ายไปในโน้ตบุ๊กแล้วกันนี่นะอยู่หน้านี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอให้น้องแมวนะครับมานอนแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บพวกเจ้าต้นเล็กๆด้วยนะครับรอบนี้ลอง Robux ดูนะครับเผื่อบางทีอาจจะ work กว่าเดิม <laughs> เพราะ Robux เนี่ยเขาจะโตแบบขั้นสุดเลยนะสุดๆไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอาจจะดีกว่าก็ได้อันนี้เหลือ40 กว่าวินะครับผมเดี๋ยวเราให้น้องแมวมานอนให้ดูนะครับรอบนี้เราเล่นในคอมเนี่ยมันไม่ใช่โน้ตบุ๊กใช่ไหมปักไวนะครับเดี๋ยวผมจะปัก godly แล้วก็ master เนี่ยเยอะๆเลยนะครับน้องแมวมานอนเร็วน้องแมวมานอนสิน้องแมวมานอน <laughs> นอนเร็วจะพวก basic นี้ปักไว้ก่อนก็ได้นะ3อันนะครับเพราะว่ามีเยอะนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะเดี๋ยวเผื่อไว้ไม่ทัน godly เดี๋ยวปัก3อันแล้วก็ master ปักสัก2อันนะแล้วก็ลองโตดูแบบนี้ <laughs> แบบสุดๆนะแบบนั้นไม่รู้ว่าจะ work ไหม นอนครับนอนโดนไหมโดนนิดหน่อยโดนนิดหน่อยเนี่ยกี่ต้นนะโดน2ต้นครับไม่ work ไม่ work ยังไม่เอายังไม่เอาขอให้นอนแบบโดนสัก4ต้นขึ้นน่ะเนาะสัก4ต้นขึ้นนะครับหรือว่าตรงกลางเลยก็ดีหรือว่านอน2ตัวในต้นเดียวอันนี้ยังไม่ซื้อครับยังไม่ซื้อโอ้นี่3ต้นในที่เดียวแบบนี้ผมย้ายมาแล้วก็ปักสปริงเกอร์ได้ไหมเนี่ย <laughs> แบบนี้ดีไหมเนี่ย โอเคได้ครับ โอ้โหมาสามารถใช้ Robux ของรหัสของผมได้เหมือนกัน เก็บ โอ้ด้านใหญ่ไหมเมื่อกี้มาใช้ Robux อีกรอบได้ไหม <laughs> ใช้ double โอเคนี่ผมทดลองให้ดูแล้วนะครับมันได้นะครับเมื่อกี้ด้านใหญ่มาด้วย แล้วก็ <laughs> เผื่อใช้ master ไป3ชิ้นด้วยโอ้โหคือถ้าใช้ Robux เนี่ยมันไวมากเลยนะคือสว่างวาร์ปเลยเนี่ยนอนแล้วหนึ่ง มานอนข้างในอีกโอ้ไม่มีเลยครับไม่มีข้างในเลยเดี๋ยว Robux อีกสักรอบแล้วกันนะครับเมื่อกี้ <laughs> ก็เกือบได้แล้วนะก็เกือบโอเคนี่ได้อันใหญ่มาเมื่อกี้เผื่อหยิบมาแต่ว่านี่คือแค่70กิโลนะครับฮะอันเล็กนะโอเคก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับเทียบกับอันนี้ไม่ได้แล้วก็เทียบกับอันนู้นก็ไม่ได้นะครับ โอเคถือว่า2อันนี้ได้อันใหญ่บิ๊กเบิ้มมาแล้วนะ ไปเราไปลุยกันต่อ โอเคมีคนนอนตรงกลางครับเมื่อกี้ เป็นไงได้ไหมโอ้ <laughs> ได้อันหนึ่งนี่อันนี้ นะครับโอเคอันใหญ่อยู่พอแล้วนะ700แล้วครับ <laughs> 700 Robux แล้วพอแล้วเล่นสายฟรีต่อดีกว่าโอ้ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่มาก <laughs> อันนี้ใหญ่มากครับโอ้โหใหญ่กว่า2อันนี้อีกอีกสักรอบปะล่ะ <laughs> อ่ะ Robux อีกสักรอบหนึ่งก็ได้อะจนกว่าเจ้านี่จะหมดนะครับ ผมปักไว้ 3 อันอะ <laughs> เผลอกดปัก 3 อันนะครับ เสียดายเสียดายมาถ้าหมดเวลาแล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวออกเกมเล่นสายฟรี แต่ว่าถ้ายังมานอนต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะปักต่อนะครับ เหลือเวลาอีก3นาทีนะอ่ะ3รอบนะครับได้อันใหญ่มาเยอะ อันนี้น่าจะ100บวกบวก120กิโล <laughs> แต่ว่าเป้าหมายคือ 200กิโลนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ ก็ทำไปเรื่อยๆ <laughs> ทำไปเรื่อยๆนะครับโอเค ไม่นอนแล้วเนาะโอเค เนี่ยนอนหมดแล้วหมดเวลาแล้วนะครับ Sprinkler Master 3 อัน <laughs> ที่กดเบิ้ลไปหน่อยไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยนะครับ ได้อันใหญ่อันนี้น่าจะร้อย <laughs> น่าจะร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย น่าจะ130กิโลโดยประมาณ อันนี้ก็ประมาณสัก100กิโลอ่ะ อันนี้ก็ 90อ่ะ90 90กว่านะครับ ได้ประมาณนี้ 200 ตามฝันยังไม่มานะครับทุกคนเอาโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อน รู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ ก็ถือว่าตามฝันนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปต่อ part 2กันนะครับ คืนนี้ทั้งคืนผมไม่นอนแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเจอใหม่ผลโตวีเท่าไหร่ไม่รู้ part 2ในตอน6โมงเช้าพรุ่งนี้ครับ see you ครับผม ภูมิใจภูมิใจแค่นี้ก็เอ้ยไม่มีใช่ไหมไม่มี <laughs> โถอย่ามานอนหลอกตาเลย โอเคป่ะ